พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ เด็กๆวันนี้ถึงเวลาบันทึกธรรมชาติอีกแล้ว เพื่อนของเราเขาไปพบอ่าไปค้นหาแมลงชนิดหนึ่ง ที่เป็นตัวด้วงนะครับ ใครๆก็รู้จักตัวด้วงแต่ด้วงตัวเนี้ย แปลกนะครับ คือเขามี เอ่อนอข้างหน้าเนี่ยหรือเขาข้างหน้าเนี่ยยาวมากเลยเขาเป็นด้วงแรดชนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า เขามีลักษณะยังไงนะครับ เราก็เริ่มจากหาทิศของเขาก่อน ผมจะวาดให้หัวเขาเนี่ยขึ้นไปด้านบน แล้วก็ทรงตัวเขาเนี่ยเป็นออกเหลี่ยมๆนะครับวาดสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วก็ทำด้านท้ายให้มนๆๆนะครับแต่ตรงกลางเนี่ยมันไม่กลางจริงๆเพราะว่าเราจะวาดด้านเฉียงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเอียงไปด้านหนึ่ง แต่แล้วที่หัวโอ้โหหัวเขาเนี่ย ทรงเขาเป็น ประมาณคล้ายๆสี่เหลี่ยมดีกว่าแล้วก็มีเขาขึ้นมาเขานี้ก็มีแยกออกมาเป็นสอง สองจุดด้านบนนะครับแล้วก็มีด้านหน้าอีกสองจุดสั้นๆนะครับ และที่สำคัญคือเขาด้านหน้านะครับจะยาวเลย และที่เขาด้านหน้าเนี่ยมีตาติดอยู่ด้านล่างนะครับ อ๋อตัวนี้เขาชื่อ ด้วงแรดมะตะบันนะครับหรือว่าเพื่อนของเราในพื้นที่เขาเรียกกวางกอกเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาชอบอยู่ตามรากของต้นมะกอกนะครับเสร็จแล้วก็ดูที่ขานะครับแมลงมีหกขานะครับแมลง เราก็จะวาดตามที่เราสังเกตเห็นนะครับ ขาเขามีสามท่อนด้านท่อนแรกเนี่ยจะซ่อนอยู่ประมาณด้านในมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ท่อนที่สองกับท่อนที่สามที่ออกมาเนี่ยจะมองเห็นขาท่อนกลางเขาเนี่ย มีเอ่อมีหนาม แล้วท่อนสุดท้ายเนี่ยตรงปลายเนี่ยจะมีเหมือนคล้ายๆตะขอนะครับเขาเอาไว้เกาะเอาไว้เกี่ยวต้นไม้นะครับอย่าลืมนะครับสังเกตเยอะๆสวยไม่สวยไม่เป็นไรขอให้เราทำตามที่เราสังเกตเห็นนะครับตอนนี้เด็กๆก็สงสัยว่าเอ๊ะเราจะลงสียังไงเนี่ยตัวดำปิดปีเลยอย่าลืมนะครับในสีดำเนี่ยมันมีทั้งดำอ่อนดำแก่แล้วก็ดำเหลือบอย่างตัวเนี้ยมันเหลือบออกสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากสีน้ำเงินก่อนลงไป ด้านช่วงที่โดนแสงนะครับลองสังเกตดูตรงไหนที่อย่างวัสดุสีดำเนี่ยตรงไหนที่เป็นสีดำนะครับ เราลองสังเกต แสงเงาบนตัวเขาดีๆแล้วเราก็ทำตามที่เราเห็นนะครับ เสร็จแล้วเมื่อลงสีน้ำเงินทั่วแล้วเราใช้สีดำ ค่อยๆ ค่อยๆระบายไปนะครับ มี เอ่อเทคนิคนิดหน่อยนะครับตรงไหนเป็นเงาขาวเนี่ยเราเว้นไม่ได้เลยเอาสีเนี่ยวงไว้ขีดแล้วเราก็ ระบายอ่อนๆหรือเว้นไว้นะครับ ที่ตานะครับมีเงานิดนึง แล้วก็ไม่ได้ระบายดำปีนะครับค่อยๆระบาย ดูแสงเงาให้ดี อ่าเมื่อเรียบร้อยแล้วก็เหมือนเดิมครับบันทึกในสิ่งที่ เราจะต้องจดจำนะครับชื่อของเขาคือด้วงแรดมะตะบัน หรือเพื่อนเราเรียกว่ากวางกอกนะครับเพื่อนของเราไปหาอยู่ที่บ้านแม่พุงหลวงนะครับ อย่าลืมนะครับเด็กๆออกไปสำรวจธรรมชาติทุกครั้งติดสมุดบันทึกไปด้วยแล้วเราก็บันทึกสิ่งที่เราต้องการจดจำ อย่าลืมนะครับแล้วก็ขอให้บันทึกด้วยความสนุก แล้วก็สมุดของเราก็จะสวย ถ้าเราทำบ่อยๆทุกๆครั้งอย่าลืมนะครับ